Good morning everybody สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่คือความเป็นอยู่ของมนุษย์ ความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ มีเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมและความสุข เมื่อบ่ายวานก็ออกไปซื้อของกินของใช้ค่ะ เราเรียกว่า grocery shopping การซื้อของกินของใช้ ก็ไปด้วยกันอยู่3คนค่ะ ก็มีสุภาลักษณ์ลุงจรและ Trish สุภาลักษณ์ใส่เสื้อ I love Australia นั้นก็บ่งบอกถึงว่าเรามาอยู่ประเทศนี้ เราก็ซื้อเสื้อตัวนี้ใส่ เพื่อบอกว่าเรามีความรู้สึก I love Australia ฉันรักประเทศออสเตรเลียนะ นี่คือเหตุการณ์ของเมื่อเช้านี้เองค่ะ หลังจากที่เราดื่มกาแฟ ลุงจอนก็มานั่งกับสุภลักษณ์ตรงที่ระเบียงข้างบ้านของ Trish ค่ะ อันนี้ก็ Good morning from Emerald Queensland Australia สวัสดีตอนเช้าค่ะ จากเมือง Emerald รัฐควีนแลนด์ ประเทศออสเตรเลียค่ะ เมื่อเช้านี้เห็นเท้าของลุงจอนเขาบวมค่ะ สุภลักษณ์ก็เลยไปเอาแมกนีเซียมมาสเปรย์ก็เลยนวดให้ค่ะ บวมทั้งสองข้างเลยค่ะ แกมาที่นี่แกทานอาหารค่อนข้างจะไม่ค่อยบังคับตัวเองค่ะ ทุกอย่างอะไรที่ขวางหน้าอะไรที่ไม่เคยทานมาก่อน แกบอกว่าขอทาน ขอรับประทานเพราะฉันหิวมานานแล้ว ก็เลยไม่ห้ามค่ะ ก็แล้วสุดแล้วแต่ทุกคนจะต้องรู้ตัวเอง ก็สุภลักษณ์ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปของวันที่ 3 และเช้าวันที่ 4 มาให้ชมนะคะ เดี๋ยววันจันทร์เราค่อยพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันพรุ่งนี้ขออนุญาตไปเที่ยวค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีใหม่และตลอดไปด้วยค่ะ ประกอบกิจการใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการค่ะ สวัสดีค่ะ